เก็บเรื่องที่ผมมาสังเกตการที่บริษัทไว้เป็นความลับด้วยล่ะ ครั้งนี้ผมไม่เอาเขาไว้แน่
ใครมาทำรถล้มวะเนี่ย ยังเหลือออเดอร์อีกตั้งเยอะที่ต้องไปส่ง
ให้ผมช่วยเอาไปส่งก็ได้ครับ
เฮ้ย เป็นแค่ไรเดอร์เนี่ย กล้ามาหาเรื่องถึงนี่เลยเหรอวะ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณเป็นคนทำรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะ
ใช่ ทำไมอ่ะ ก็รถคุณมันขวางทางผมเอง ถ้ามาส่งของให้ถึงที่แล้ว ผมฝากเอาขยะไปทิ้งให้ด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว เรื่องอะไรผมต้องเอาขยะของคุณไปทิ้งด้วย
ทำไมวะ จะไม่ยอมทิ้งให้เหรอ เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยทำให้ลูกค้าไม่ได้ ก็รอถูก complain ได้เลยนะ
เธอคือเด็กฝึกงานคนใหม่ที่เลขาโฟเขาแนะนำมาใช่ปะ ฉันหาตัวเธอตั้งนาน ตามฉันมาเลย
นี่คุณไม่ใช่ไรเดอร์
ถุงขยะเนี่ย คุณเอาไปทิ้งเองแล้วกัน
มึง จะลองดีกับกูใช่ไหม ได้ กูฝากไว้ก่อน
คุณไปมีเรื่องกับเขาได้ไงเนี่ย
ทำไมล่ะครับ
ก็อาของเขาอ่ะเป็นผู้จัดการใหญ่ของที่นี่ไงล่ะ ไม่มีใครกล้าขัดใจเขาหรอก เราไปกันเถอะ
อาครับ ไอเด็กใหม่นั่นน่ะ มันไม่เห็นหัวรุ่นพี่อย่างผมเลยนะครับ แถมยังชอบนินทาอาลับหลังด้วย ผมไม่อยากเห็นหน้าคนแบบนี้ในบริษัทเลย
เออ รู้เรื่องแล้ว ยิ่งช่วงนี้มีเรื่องให้เครียดอยู่
เรื่องอะไรล่ะครับอา
ก็ประธานจากบริษัทใหญ่นะสิ เขาบอกว่าจะมาดูงานที่นี่ นี่ก็ตั้งหลายวันแล้ว ยังไม่มาดูสักที
ถ้าทำให้ประธานภูมิใจก็
แนวคิดนี้โคตรเจ๋งเลยอะ
ใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เพิ่งคิดได้เหมือนกัน
งั้นเราตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าอัลฟาแล้วกันเนาะ เชื่อฉันเลย ลูกค้าดิวแน่
ทางบริษัทเราอยากร่วมงานกับคุณมากเลยนะครับ ทางเราก็เลยเตรียมโปรเจกต์มาแนะนำทั้งหมดสองโปรเจกต์ครับอ่ะมาแชมป์เธออธิบายโปรเจกต์ของเธอมาก่อนเลย
ยังไงอะฉัน
ไฟล์ของเราหายครับ
เร็วๆหน่อย คุณยีนเขารออยู่
งั้น ฟังโปรเจกต์ผมก่อนก็ได้นะครับ คุณยินครับ โปรเจกต์ของผมมีชื่อว่า Alpha
นั่นเป็นโปรเจกต์ที่พวกฉันเขียนขึ้นนะ
ผมใช้โปรเจกต์ของพวกคุณเนี่ย ถือว่าผมเห็นค่าพวกคุณนะครับ
ผู้จัดการคะ โปรเจกต์อัลฟาเป็นโปรเจกต์ที่หนูกับแชมป์เขียนขึ้นมานะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกค้า confirm โปรเจกต์นี้ ใครเป็นคนเขียนอ่ะไม่สำคัญหรอก
พวกคุณกับผมเนี่ย มันคนละชั้นกัน จะสู้ผมได้ยังไงอ่ะ หึ เลิกฝันกลางวันได้แล้ว
ช่างเหอะ เราสู้เขาไม่ได้หรอก
แล้วใครมาตัดสินล่ะว่าผมจะสู้เขาไม่ได้
พวกแก ครั้งเนี้ยแพทริกมันโดนไล่ออกแน่
เออ ฉันหมั่นไส้มันตั้งนานแล้ว
ดูมันดิยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองพลาดใหญ่แหละ
เออ สม
นี่พวกคุณ ซุบซิบอะไรกันอยู่อ่ะ
ก็โปรเจกต์อัลฟาที่คุณเขียนมันมีช่องโหว่นะสิ
รู้ไหม ตอนเนี้ยบริษัทเสียหายไปหลายร้อยล้านแล้วนะ
ครั้งเนี้ยผู้จัดการก็ช่วยคุณไม่ได้หรอก
ผมไม่ได้เป็นคนเขียนซะหน่อย แชมป์กับมนต่างหาก
นี่คุณเป็นคนพูดเองนะ ว่าคุณไม่ใช่คนเขียนโปรเจกต์อัลฟา
นี่พวกคุณหลอกผมเหรอ เลขาโฟ
คุณแพทริก คุณขโมยโปรเจกต์ของคนอื่น ละเมิดกฎของบริษัท ทำมาดใหญ่โตเพราะมีเส้นสาย ทางบริษัทจึงตัดสินใจให้คุณออก
แต่ เลขาโฟครับ ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ พวกมันต่างหากอะที่วางแผนกันใส่ร้ายผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น รีบเก็บของแล้วก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ หลานผมอะทำงานกับผมมาตั้งนานแล้ว เขาไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด
อาจารย์คะ เรื่องนี้เอายังไงดีคะ
ประธานเหรอ
ผู้จัดการครับ ผมเห็นว่าคุณอยู่กับบริษัทผมมานาน ผมเลยเลือกที่จะไม่ไล่คุณออก แต่อาจจะต้องมีการปรับตำแหน่งงานนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะให้คุณกลับไปเริ่มต้นใหม่ เป็นพนักงานเงินเดือนหมื่นสอง
ประธานครับ ให้โอกาสผมด้วยได้ไหมครับ
ได้สิ
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เลิกฝันกลางวันได้แล้ว
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ